หันหัวลงไป ปืนใหญ่ครับ แล้วก็ซัดไปก่อนหนึ่งดอก น่าจะตายได้ไม่ยากครับ แล้วก็ F1 แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นมิก 10 มิก 21 ครับผมสาดเข้าไปก่อนตามด้วย F14 เก็บไป 2 ลำรวดครับผมสำหรับ F5 ของเรา ตรงนี้นี่มุมดีๆ มุมดีๆ ที่อยากให้ลองเหลือเกิน 1 นัดไปครับ 1 ศพ และตามด้วยซู 30 ครับ เก็บได้ 4 ลำรวดครับผมเป็น quadra kill ไป เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Metal Storm นะครับผมหรือว่าอดีตชื่อเกมนะครับ Air Combat Legend นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวเครื่องบินอีกหนึ่งลำนะครับผมที่เรียกได้ว่าเครื่องบินซีรีส์นี้นะครับผมมันมีรุ่นแยกย่อยกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในเครื่องบินโมเดลนี้นะครับผมก็มีการประจำการในประเทศไทยด้วยนั่นเองนะครับผมแต่แม้ว่าในปัจจุบันนะครับผมทางประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ยังมีข้อพิพาทอะไรต่างๆกันอยู่เนาะมีการโจมตีนู่นนี่นั่น มีการส่งเครื่องบินรบไปทำการโจมตีฝั่งข้าศึกอะไรแบบนี้บ้างนั่นเองครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการพูดถึงกับเครื่องบินรบหลักอย่างเช่น F16 กับ Gripen อะไรต่างๆนานาว่าเฮ้ยดูสิเรามี F16 นะมีการไปโจมตีนู่นนี่นั่นหย่อนไข่ทิ้งระเบิด blah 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 โอ้ดูนั่นสิ Gripen มาด้วยนะครับไปหย่อนไข่เขมรมันเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตัดภาพมาที่เครื่องบินรุ่นปู่อย่าง F5 นะครับผมนั่งจับเจ้าเฝ้าศาลอยู่ไม่มีใครพูดถึง <laughs> สงสารปู่แกจังเลยนะครับผมฉะนั้นเลยในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัว F5 นะครับผมมาปัดฝุ่นแล้วก็มารีวิวให้แกสักหน่อยแล้วกันครับจะได้ไม่น้อยใจไม่แพ้กับ F16 แล้วก็เครื่องบิน Gripen ที่รุ่นใหม่กว่ามีการอัปเกรดสูงกว่านั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเรามา fun fact กันเล็กน้อยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว F5 เนี่ยที่เรามีประจำการในประเทศไทยนะครับก็จะมีหลายรุ่นเช่นกันนะครับผมอย่างเช่น รุ่น A รุ่น B รุ่น E และก็รุ่น T นั่นเองครับ ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็ถูกปลดประจำการไปปี 2553 แล้วนะครับผมแต่ว่าที่ยังประจำการแล้วก็มีการอัปเกรดอยู่เรื่อยๆนะครับผมปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นรุ่น F5T นะครับ Super Tigris นั่นเองนะครับผมซึ่งยังมีการประจำการอยู่ณขณะนี้นั่นเอง ซึ่งเครื่องบิน F5 ของไทยนะครับผมหรือว่า F5TH Super Tigris ลำนี้นะครับผมก็ได้ถูกปรับปรุงมาจาก F5 รุ่น E กับรุ่น F นั่นเองนะครับผมก็การอัปเกรดในครั้งนี้นะครับผมก็จะทำให้อายุการบินของมันเนี่ยนานขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เกือบ 10,000 ชั่วโมงเลยมั้งนะครับผมจาก 7,000 กว่าชั่วโมงถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับผมแล้วก็จะมีการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ภายในเครื่องบินด้วยนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะครับไอ้พวกตัว jammer อะไรต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์หลักเลยนั่นเองนะครับผมก็คือการอัปเกรดที่ทำให้เจ้าตัว F5 ตัวเนี้ยนะครับสามารถติดตั้งขีปนาวุธประเภทพวกเดอร์บี้หรือว่าขีปนาวุธพิสัยใกล้ตัวใหม่ๆได้นะครับผมซึ่งการติดเดอร์บี้นะครับผมจะทำให้เจ้าตัวไทกริสเนี่ยสามารถทำการรบแบบ BVR ได้นั่นเองครับหรือว่า Beyond Visual Range <coughs> ช่วยแปลเป็นไทยทีดิ BVR นะครับผมหรือว่า Beyond Visual Range นะครับผมก็คือการรบนอกระยะสายตานั่นเองครับก็จะใช้เป็น missile พวก Fox 3 อะไรประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าการยิง missile ออกไปโดยที่ตายังมองไม่เห็นเนี่ยมันช่วยเพิ่มความสามารถในการโจมตีระยะไกลได้อย่างมากเลย ระยะไกลไปแล้วนะครับในส่วนของระยะใกล้เนี่ยก็จะสามารถติดพวก IRIS-T แล้วก็ Python 4 ได้อะไรประมาณนี้นะครับเป็น missile ที่ตรวจจับด้วยความร้อน นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีการอัปเกรดอะไรขึ้นมาอีกเยอะนะครับอย่างเช่นติดขีปนาวุธที่จากอากาศสู่พื้นเพื่อทำลายภาคพื้นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าผมจะ list มาทั้งหมดเนี่ยก็คงจะครึ่งชั่วโมงได้คลิปนี้นะครับผมไม่ต้องรีวิวกันพอดีก็จะเป็นประมาณนี้ละกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปกันได้นั่นเองครับว่าเอ้ยคุณอาจจะชื่นชอบ F5 เป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าชอบ F16 มากกว่าแต่ว่าตอนเนี้ยสาเหตุที่ผมหยิบ F5 มาทำนะครับหนึ่งเลยหลังจากที่มีเหตุการณ์ข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับผมมีแต่คนพูดถึง F16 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 Gripen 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 ไม่มีเลยไม่มีใครพูดถึง F5 ทั้งนั้นนะครับรู้สึกแอบคนไทยใจร้ายไปนิดนะครับที่ปล่อยให้ปู่ F5 ของผมเนี่ยนั่งเหงาๆอยู่คนเดียวอยู่ที่มุมห้องนะครับผมพร้อมกับ Alpha Jet นั่นก็อีกลำหนึ่งนะครับผม2เลยผมยังไม่มี F16 นะครับถ้าผมมี F16 ผมจะรีวิวลำนั้นก่อนแต่ตอนนี้ผมไม่มีผมก็เลยมาหยิบคุณปู่ F5 มารีวิวก่อนสรุปมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยพูดเงี้ยเอาล่ะแต่ก่อนที่เราจะพูดไปมากกว่านี้นะครับผมใครที่ดูมาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับผมหรือว่าลงเข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็รู้จักช่อง Sankin Strike เป็นครั้งแรกนะครับผมรบกวนทุกคนนะครับผมให้กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง Sankin Strike เอาไว้หน่อยก็แล้วกันนั่นเองครับช่วงนี้เนี่ยผมใกล้จะถึง 10,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมที่เพิ่งจะรู้จักช่องนี้ Sankin Strike นั่นเองนะครับผมช่องของเราเนี่ยทำการรีวิวเกมเกี่ยวกับแนวสงครามเป็นหลักนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็น Modern Warship Warthunder แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดเนี่ยก็คือ Metal Storm ตัวนี้นั่นเองครับซึ่งการรีวิวของเราแต่ละคลิปนะครับอย่างที่เราทำไปก่อนหน้านี้ก็คือเราจะมีการเสริมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของยุทโธปกรณ์อาวุธเครื่องบินต่างๆนะครับหรือว่าเรือต่างๆเนี่ยให้เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนั่นเองครับสไตล์การทำคลิปของเราเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งถ้าคุณเป็นคนดูใหม่นะครับแล้วก็รู้จักช่อง Sankin Strike เป็นครั้งแรกเนี่ยแล้วคุณเป็นคนดูที่ชื่นชอบในการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ต่างๆเครื่องบินรบรถถังเรือรบอะไรแบบเนี้ยเราคือพวกเดียวกันนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเลยเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงภายในช่องนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็รบกวนกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้แวะเวียนกันเข้ามานั่นเองนะครับผมและที่สำคัญเลยการกดไลค์แล้วก็การกด Subscribe เนี่ยมันเป็นการสนับสนุนช่อง YouTube ที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองครับทุกคนสามารถกดได้ฟรีๆกดตอนนี้เลยก็ได้นะครับผมโดยที่ไม่เสียเงินเสียทองนั่นเองครับซึ่งข้อดีของการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เนี่ยก็คือคุณกดให้ผมณตอนนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยอาจจะสักอีก3เดือน6เดือน1ปี2ปีแล้วคุณอาจจะไม่ได้ชื่นชอบผมแล้วแล้วก็ไม่ได้ดูผมแล้วเนี่ยทุกคนสามารถมากด unsubscribe ให้ผมได้ตลอดเวลาเลยแต่ว่าณตอนนี้นะครับผมรบกวนทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับรบกวนกดให้ผมนิดนึงนั่นเองครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองครับส่วนถ้าใครกดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเนื้อหาในส่วนต่อไปกันได้เลยนั่นเองครับกับการรีวิว F5 Tiger นั่นเองครับผมไปลุยกันสำหรับเครื่องบินที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า F5 Tiger นั่นเองครับเป็นเครื่องบินจากสัญชาติอเมริกานะครับผมแล้วก็ถูกจัดจำแนกคลาสในเกมนี้นะครับผมเป็น Light Fighter นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าในเกมนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งคลาสของเครื่องบินเหมือนกันนั่นเองครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็น Light Fighter ไปเนาะเดี๋ยวเราไปดูคลาสอื่นๆกันเล็กน้อยนะครับผมอย่าง Intruder ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคลาส Attacker นั่นเองครับแล้วก็อย่าง ตัวนี้ Draken นะครับผมก็จะเป็น Medium Fighter นะครับหรือว่า F4 Phantom ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Heavy Fighter นั่นเองครับก็จะมีคลาสประมาณนี้นะครับผมให้ดูเป็นคร่าวๆเอาไว้นะครับระดับความยากในการเล่นนะครับผมจะอยู่ที่ 2 ดาวเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นเครื่องบินที่เล่นง่ายมากๆนะครับผมเพราะว่าอาวุธมันเรียบง่ายไม่มีอะไรเลยนะครับต่อสู้ระยะใกล้แล้วก็ใช้ปืนเป็นหลักประมาณนี้นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเนาะสำหรับเครื่อง F5 ที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับต้องขอบอกไว้เลยนะครับผมว่าอัปเกรดไม่เต็มนะครับอยู่ที่เลเวล10นะครับผมแต่ว่าการที่มันเลเวล10เนี่ยมันก็เพียงพอสำหรับฝีมือในระดับผมแล้วนะครับผมว่ามันน่าจะจัดการศัตรูได้ไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนั่นเองครับซึ่งการอัปเกรดของเกมนี้เนี่ยก็จะมีการบวก damage เพิ่ม HP อะไรต่างๆนั่นเองครับแล้วก็ปลดล็อกพวก skill เสริมนะครับเป็น Passive Skill นะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้อัพเต็มนั่นเองครับมาดูในส่วนของ stat แล้วก็ loadout กันดีกว่านะครับผมว่า F5 นะครับผมติดอะไรไปได้บ้างแล้วก็มี stat ประมาณไหนนั่นเองครับคลิกมาตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมี HP เนี่ยที่เลเวล10นะครับย้ำนะครับผมว่าอัพไม่เต็มแล้วก็อยู่ที่เลเวล10 เท่านั้นนะครับจะอยู่ที่ 147 HP นั่นเองครับค่อนข้างที่จะบางเลยนะครับผมก็สมกับเป็น Light Fighter นะครับ Light Fighter ส่วนใหญ่ก็จะมีเลือดที่ไม่ค่อยเยอะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าผมอัพไปจนถึงเลเวล20เนี่ยมันก็อาจจะเยอะกว่านี้นะครับผมก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจกันละกันนั่นเองครับ Top Speed นะครับอยู่ที่ 1,299 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมมีอัตราการเร่งนะครับอยู่ที่ 45 ซึ่ง 45 เนี่ยผมถือว่าเร็วแล้วนะครับผมมันค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัว สามารถแบบพอที่จะไปไล่คนอื่น หรือว่าหลบ missile อะไรแบบนี้ได้ทันนั่นเองครับ Turn rate นะครับอัตราการเลี้ยวอยู่ที่ 39 องศาต่อวินาทีนะครับแล้วก็ความเร็วในการเลี้ยวที่เหมาะสมนะครับผมจะอยู่ที่ 648 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับและปิดท้ายด้วย afterburner นะครับผมสามารถ afterburner นะครับหรือว่าเปิดสันดาปท้ายติดต่อกันต่อเนื่อง 12 วินาทีนั่นเองครับซึ่งในการเล่นส่วนใหญ่แล้วนะครับผมในเวลา 12 วินาทีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนั่นเองครับนั่นเป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะว่าจะมีการบริหารในส่วนของ afterburner ยังไงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องห่วงคือถ้ามันหมดเนี่ยมันก็สามารถรื้อฟื้น refill ได้นั่นเองนะครับผมก็ตามปกติของมันเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องบินในคลาสอื่นอย่างเช่น Medium Fighter หรือว่า Heavy Fighter เนี่ยเขาจะมี Afterburner ที่สูงกว่านี้ แล้วก็บินได้นานกว่านี้นั่นเองครับของเราเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะครับผม 12-13 วินาทีนะครับสำหรับ Light Fighter ในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับผมอาวุธชิ้นแรกนะครับผม cannon นั่นเองปืนใหญ่ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสาย Precision นั่นเองครับสายยิงแม่นยำแล้วก็มี caliber ขนาดใหญ่นั่นเองครับเพราะว่า F5 เนี่ยให้ปืนถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ 20มิลลิเมตรนะครับปืนค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความแม่นยำสูงเวลาที่เรากดลูดทีนึงเนี่ยมันทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของเจ้าตัว F5 ตัวนี้แล้วก็จะเป็นอาวุธหลักด้วยนะครับย้ำว่าอาวุธหลักนะไม่ใช่ missile แต่อย่างใด F5 เนี่ยจะเป็นสาย dogfight นะครับเป็นสาย light fighter ที่มีความคล่องตัวสูงแล้วก็ใช้ปืนในการ dogfight เป็นหลักนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะให้ cannon มาในสไตล์ประมาณนี้นะครับ Damage นะครับสูงสุดนะครับ171 DPS นั่นเองครับ damage per second หมายความว่ายิงปืนใหญ่ตัวเนี้ยถ้าโดนเต็มๆ 1 วินาทีนะครับจะสามารถทำ damage สูงสุดได้ 171 หน่วยนะครับระยะที่สามารถยิงได้แล้วก็หวังผลนะครับอยู่ที่ 900 เมตร หรือว่า 0.9 กิโลเมตรนั่นเอง ระยะที่เรายิงได้นะครับจะอยู่ที่ 1.1 กิโลเมตรนะครับระยะตรงนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าเราเข้าใกล้ศัตรูในระยะ 1.1 เนี่ยมันจะมีเป้าให้เราเล็งนั่นเองครับแล้วเราก็สามารถกดยิงได้ โดยที่ combo กับ 0.9 ตัวนี้ 0.9 ตัวนี้ก็คือระยะหวังผลของปืนนั่นเอง มันจะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับ อันนี้อธิบายก่อนเนาะ ในส่วนต่อมานะครับผม spinning up time นะครับผมก็คือระยะเวลาในการหมุนของปืนนะครับก็คือไม่มีนั่นเองครับ ปืนนี้สามารถกดยิงปุ๊บกระสุนออกไปได้เลยนะครับ ในส่วนของปืนอะไรนะครับผมที่จะมี spinning up time ก็จะเป็นพวกตระกูลปืนใหญ่ลำกล้องหมุนนั่นเองครับ อย่างเช่นปืน Vulcan ที่ติดอยู่กับ F-14 Delta Dart อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่หมุนอยู่เนาะแล้วค่อยปล่อยกระสุนออกไป แต่ว่าตัวนี้ลั่นไกปุ๊บยิงได้เลยนะครับ สะดวกดีนะครับ Spread นะครับการกระจายนะครับการกระจายค่อนข้างต่ำนั่นหมายความว่าเราจะยิงได้อย่างแม่นยำเป็นสายปืน precision ที่แท้ true นั่นเองนะครับผม overheat นะครับปืนนี้จะยิงออกไปทั้งหมด 8.33 วินาทีนะครับก่อนที่จะติด overheat แล้วก็ cooldown นั่นเองครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลย 8.33 เนี่ยมากเพียงพอที่เราจะจัดการศัตรูได้ 2 ลำด้วยซ้ำไปนะครับกระสุนนะครับไม่จำกัดนะครับแล้วก็การเจาะเกราะไม่มีนะครับไม่ใช่ปืนสายเจาะเกราะไม่เหมือนกับพวก A10 หรือว่าเครื่องบินที่เป็นสาย Attacker นะครับตรงนี้เขาจะมีค่าเจาะเกราะมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีนะ missile นะครับอาวุธรองของเราอันนี้ผมให้เป็นอาวุธรองเลยนะสำหรับเครื่องบินลำนี้เพราะว่าอาวุธหลักของมันเนี่ยคือปืนนะครับอาวุธรองเป็น missile short range นะครับผมจากเท่าที่ดูเนี่ยเท่าที่ผมดูนะเป็น AIM 9J นะครับ Sidewinder 9J ตัวนี้นะครับผมเป็น missile short range นะครับพิสัยใกล้แล้วก็นำวิถีด้วยความร้อน ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณปล่อยไปในระยะใกล้ๆ มันจะสามารถติดตามความร้อนจากการ afterburner จากเครื่องยนต์ของศัตรูได้อัตโนมัติเลย เราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาหน้าจี่เอาเรดาร์ไปจี่เหมือนกับ missile Fox 1นะครับผมอันนี้จะเป็น Fox 2 แทนนั่นเองครับระยะการยิงอยู่ที่ 2.8 กิโลเมตรนะครับ damage สูงสุดที่มันทำได้นะครับตอนนี้นะ damage ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 111 นะครับแล้วก็มีความเร็วอยู่ที่ 3,240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณเกือบ 3 มัคประมาณนี้นะครับ turn rate นะครับอยู่ที่ 15 องศาต่อวินาทีนะครับแล้วก็มีมุมล็อกนะครับอยู่ที่ 7 องศา เวลาในการล็อกนะครับ 1.3 วินาทีเท่านั้นนะครับผมก็ใช้ในการ dogfight ได้สะดวกเลยนะครับใช้เวลาแค่ 1.3 วินาทีในการล็อกเท่านั้น แล้วก็ 2.8 กิโลเมตรเพียงพอแน่นอนครับในการ dogfight กับข้าศึกแล้วก็ head on ด้วยนั่นเองครับถือว่าเป็นเครื่องบินที่ใช้งานง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ มีอาวุธแค่ 2 อย่าง ถ้าเครื่องบินลำอื่นๆ ที่มี Fox 1 มันก็จะมีความยุ่งยากแล้วก็มีปัจจัยอื่นๆ เข้ามาด้วยนั่นเองครับ และสำหรับจำนวนที่มันให้มานะครับผมก็จะมีทั้งหมด 4 ลูกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องห่วง พอไม่พอค่อยว่ากันในเกมนะครับ สุดท้ายนะครับ Counter Measure นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถกดได้ถึง 3 ครั้งนั่นเอง Counter Measure มีอะไรบ้าง มี Flare มี Chaff นั่นเองครับ เอาไว้ในการล่อ missile ศัตรูนะครับ หรือว่าใช้ในการ dodge ในการหลบอะไรต่างๆ นั่นเอง ประมาณนี้ในส่วนอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นพวกเรื่องของ skill mod ต่างๆเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ต้องรีวิวนะตอนนี้นะครับผมเพราะว่า ผมเองก็ยังไม่มีแล้วก็ยังไม่ได้ทำความเข้าใจมันเหมือนกันครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างไรนั่นเองครับแต่ว่า หลักๆแล้วนะครับผมสำหรับ F5 ที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะครับสรุปแล้วเนี่ยเป็นสาย Head On ก็ได้สาย Dogfight ก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวช่วยเป็น Missile Heatseeker นะครับผมมีความคล่องตัวสูงในการหลบหลีกตามเสาหรือว่าตามกำแพงหินอะไรต่างๆได้ง่ายนั่นเองนะครับผมโดยรวมแล้วเป็นเครื่องบินที่เหมาะกับมือใหม่สุดๆไปเลยนะครับผมเข้าใจได้ไม่ยากนั่นเองครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับผมว่า F5 Tiger ลำนี้ในวันนี้ในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนั่นเองครับ เอาละครับก็มาอยู่กันในเกมแรกกันเลยนะครับผมฉากเปิดตัวสุดเท่อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยอยากให้ Modern Warship มีแบบนี้บ้างจังเห็นทีไรก็นึกถึง Modern Warship มันไม่มีฉากเปิดตัวแบบเท่ๆอย่างใครเขาให้ตายเหอะมาอยู่ในด่าน Crimson Canyon ครับแล้วก็เป็นฉากตอนกลางคืนซะด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอเช็คประชากรก่อนว่าทีมเขาทีมเรามีอะไรน่ากลัวทีมเรา F5 นะครับมิก23แล้วก็ F111 นะครับแล้วก็ J35 มิก23ครับฝั่งศัตรูนะครับ F100 ซู3 What the fuck เดี๋ยวขอลบก่อนปึ๊บดอดน่าจะหลบได้ไม่ยากนะครับดอกนี้มี <laughs> มันมีซู33โผล่มา F4 F15 F1 ครับโอเคครบเพื่อเราเริ่มต่อสู้กันแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าไป dogfight วงในกันเลยนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยเขาอยู่ใต้เรานี่เอง หันหัวลงไป ปืนใหญ่ครับ แล้วก็ซัดไปก่อนหนึ่งดอกน่าจะตายได้ไม่ยากครับแล้วก็ F1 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 มีตัวล็อกหลังเราอยู่ด้วย โอเคอาจจะ ไม่ได้มันเหมือนกับModern Warship นะครับเพราะว่าไอ้ลายนั้นเนี่ยมันสนุกจริงแต่ว่าตัวเนี้ยมันต้องใช้ความเม้มปาก <laughs> เพราะว่ามันนัวไปหมดเลยนะครับมันมีแต่เรื่องนัวๆโอเคตัวนี้น่าจะเสร็จเราโอเคได้มาเป็น assist ครับเสร็จเพื่อนไปแล้วก็อันนี้เสร็จเพื่อนอีกแล้ว ว่าไงเพื่อน F15 F15 เจอเครื่องบินรุ่นคุณปู่เข้าไปก็ร่วงเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดในช่วงสงครามเย็นเหมือนกันครับ F15 พอๆกับเรานี่แหละไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ซัดเข้าไปครับที่ F4 Phantom อันนี้น่าจะแก่กว่า <laughs> เรียบร้อยครับเฮ้ยมา dodge missile น่าจะหลบได้ครับตัวนี้อุ้ยหลบไม่ได้ว่ะ ผิดคาดนิดนึง รีบปล่อยไปหน่อยครับเดี๋ยวเราบินขึ้นไป แล้วก็ไปเก็บฮิวครับเพราะว่ามีฮิวอยู่ตรงนี้พอดี rearm ด้วยนะ มีคนหนึ่งเล็งเราอยู่นะสองลำสองลำเล็งเราอยู่ หลบได้หลบได้ไม่ยากไม่ยาก เก็บ afterburner ก่อน แล้วก็บินเลียบเขาครับ เลียบเขาช่วยได้เสมอ แบบนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเล็งเราเนี่ยเลียบเขาช่วยได้เสมออีกรอบหนึ่งเนี่ยข้อดีของ F5 นะครับมันพลิ้วมากๆเฮ้ยเจอว่ะ หลบก่อนหลบก่อนเขาใช้ปืนเขาใช้ปืน กลัวเขาใช้ปืนไม่ใช่อะไรแต่ปืนเขาไม่แรงเหมือนเรานะซู33ครับจากสัญชาติรัสเซีย ซัดเข้าไปเลยสิ นี่หลบได้ครับเม้มปากอยู่เมื่อกี้โทษทีที่ไม่ได้พูด แล้ววนกลับมาอีกรอบหนึ่งเจอกับ F4 ด้านล่าง ยังไงดีพี่พวกเรายังไงดีพวกเราล็อก missile ไปให้เกียรตินะเนี่ยจริงๆใช้ปืนกลธรรมดาก็ได้เดี๋ยวเราไปเก็บHP ก่อนครับเพราะว่าเลือดเราเหลือแค่18หน่วยตอนนี้เรายังไม่ตายนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ฮิลไป missile ครับเอาหลบได้ หลบได้หรือเปล่าจริงหรือเปล่าโอ้ยดูในแผนที่ครับเมื่อกี้ เราสังเกตระยะจาก missile ได้จากแผนที่นะ คือเราดูจากแผนที่ก็ได้อะ เจอซู33อีกรอบหนึ่งครับซัดไปด้วยปืนใหญ่อากาศของเราด้วยความรวดเร็วแล้วก็ F1 ครับเขาสวนเราไปแล้ว F4 ดีกว่า F4 ดีกว่า F4 ดีกว่าจะ head on กับเราเหรอไม่เก่งเหมือนใน Warthunder นะเว้ยนี่ไงปาดหน้าเค้กเข้าไปโดนเข้าไป235 damage ครับเลือดเขาเหลือนิดเดียวเท่านั้นแล้วเรามา F15 ยังไงยิงFox 1 Fox 2ไปก่อนครับน่าจะเก็บได้เรียบร้อยแล้วก็ rearm ขออนุญาต rearm dodge missile ก่อน1 step ท้วน ได้อยู่เอาเอ้ยอันนี้เลือดเหลืออย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยอ่ะเก็บไปอีกลำหนึ่งครับแล้วก็เจอ F100 Super Sabre อย่างนั้นเหรอเก็บไปอีกลำหนึ่งครับได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย9 <laughs> อย่างเยอะขอ10ลำได้ไหมเพื่อนขอ10ลำขอ10ลำซู33มามามา มามามา มาดอกนี้ต้องได้ หลบ missile หลบแต่โดนเขาโอ้โห โอ้ยไม่ได้ตายเพราะ missile นะเมื่อกี้แทนที่ผมจะรับ missile นะถ้ารับไปยังไงก็ไม่ตายแน่นอนเพราะเลือดเต็มใช่ไหมล่ะโอ้เสียดายเลยตายหนึ่ง <laughs> จบการ win streak ฉันอุตส่าห์ทำมาตั้งนานแต่ไม่เป็นไรครับเราสบายสบายมากแค่นี้ก็โชว์ฝีมือของ F5 ได้แบบเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการ head on นะครับเอามาอีกรอบนึงอันนี้น่าจะโดนผมด้วยเขาก็โดน แล้วตรงนี้ซู33ซู33ไปก่อนครับ Fox 2ตามด้วยปืนกลครับ ปืนใหญ่ปืนใหญ่ต้องเรียกว่าปืนใหญ่ปืน20มิล นี่ไงซัดอีกทีหนึ่งนะเรียบร้อยครับเก็บไปเป็นแต้มที่20นั่นเองแม่บอกเลยว่าเป็นการเล่นที่ดุเดือดมากครับในช่วงกลางเกมน่าจะเป็นเกมที่โชว์ศักยภาพในการ dogfight ของ F5 ได้มากที่สุดแล้วล่ะนะครับสกอร์ปิดไปที่ 1,500 อย่างเยอะ <laughs> เหมือเยอะกว่า Tomcat ในคลิปที่แล้วอีกนะครับผมตัวนี้ kill 11นะครับผมตาย1แล้วก็ assist 2ไม่น่าเลยว่ะตัวนี้ตายแบบตายเอ๋อมากผมบอกเลยนะตายเอ๋อจริงนะอันนี้เหรียญที่เราทำได้ครับค่อนข้างเยอะพอสมควรสกอร์โดยรวมนะครับผมได้เป็นอันดับ1ของเกมนี้เลยนะครับผมคะแนนเยอะสุดแล้วนะครับแล้วก็อันดับ2ก็จะเป็นตัว F100 Super Sabre นะครับผม780คะแนนนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย MiG 23 Fokker นะครับผมที่ได้ไป ท่องไว้ท่องไว้ ถ้า missile ตัวไหนรับได้ก่อนรับไปเลยอย่าไปชนอย่าไปตายเพราะการชนเลย มัน ตายแบบชนนะครับมาอยู่ในเกมที่2กันนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะไม่ง่ายเหมือนรอบที่แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละลำแต่ละทีมเนี่ยตึงๆทั้งนั้นนะครับผมเป็นเครื่องบินยุค Gen 4 Gen 4.5 ทั้งนั้นนะครับไม่ธรรมดาเลยฉะนั้นเลยรอบนี้อาจจะไม่ได้เล่นฉูดฉาดเหมือนรอบที่แล้วอาจจะเล่นเป็นแบบแนวระวังระวัง safe safe ขึ้นนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเช็คประชากรกันก่อนเนาะฝั่งเรา F5 ครับมีทอร์นาโดมีมิลาด3ครับซู33แล้วก็ GR3 GR3 นี่คืออะไรวะ จำไม่ได้วะใครรู้บอกผมจีจากัวปะ ไม่แน่ใจฝั่งศัตรูนะครับ GR3 เหมือนกันครับซู33ซู30มิก21แล้วก็ F14 โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าวงไฟก่อนลำแรกที่เราล็อกครับเป็น F14 ครับและซัดไปก่อนครับ1ลวด1ลูด1ลูดไม่ใช่1ลวดโอเคลูดได้2ลำครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นมิก10มิก21ครับผมสาดเข้าไปก่อนตามด้วย F14 เก็บไป2ลำลวดครับผมสำหรับ F5 ของเราตรงนี้นี่มุมดีๆมุมดีๆที่อยากให้ลองเหลือเกิน1นัดไปครับ1ศพและตามด้วยซู30ครับเก็บได้4ลำลวดครับผมเป็น quadra kill ไป ลำหลังมีคนตามเราอยู่ครับแต่ afterburner เราเหลือเราสามารถขึ้นตรงนี้ได้ทันไหมเนี่ยทัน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  เดี๋ยวเรากลับไปรีเลือดก่อนขออนุญาตรีเลือดก่อนลงยาวๆเลยครับตรงนี้ อันตรายหลบ missile ก่อนไม่น่าหลบได้นะแต่เก็บฮิวได้อยู่โอ้ยนิดเดียวเองไม่ทัน <laughs> ยังซิงอ่ะ แล้วทีมเรายังไม่มีใครคิวได้เลยครับมีแต่ผมเท่านั้นให้ตายเหอะ ใจเย็นๆนะเพื่อนค่อยๆโอ้ได้แล้วลำหนึ่งลำหนึ่งเพื่อนได้แล้วลำหนึ่งครับเดี๋ยวเรา afterburner จนเข้าสู่สนามรบไปเลยนะครับเข้าถึงวงไฟเรียบร้อยครับซู33เป็นเป้าหมายแรกยิงไปก่อนครับ Fox 2และตามด้วยลูดปืนกล1 step ครับตามด้วยซู30อีกรอบหนึ่ง Fox 2แล้วก็ปืนกลไปสาดเข้าไปโอ้ไม่ตายด้วยว่ะ อึดไปไหนเนี่ยพี่ชายอึดไปไหนเขาน่าจะอัพมาเยอะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพื่อนอย่าเพิ่งลาดโอเคลาดเรียบร้อย Fox 2อีกรอบหนึ่งครับไปที่ GR3 GR3 มันคืออะไรกันแน่วะเนี่ยเดี๋ยวพลุก่อนครับ ตรงนี้มีเป้าหมายให้ยิงเพียบเลยขอยิงเป็น F14 ก่อนละกันเรียบร้อยมิก21โดนเก็บไปครับแหมตอนนี้สกอร์เราเริ่มตีตื้นขึ้นมาจากเมื่อกี้ดูจะสูสีสูสีตอนนี้เราได้นำขึ้นมาละแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับเพิ่งนำแค่3ตัว ตรงนี้ครับซู30ได้ไหมไม่ได้ missile เราหมดแล้วด้วยครับเดี๋ยวเราหลบนิดนึง ขอญาต เลี้ยวมาปาดได้ไหมเพื่อนปาดหน้าเค้กนี่ไงเรียบร้อยครับผมเก็บไปอีกลำหนึ่ง อันนี้ไม่น่าหลบได้ เฮ้ยหลบได้เฉยจังหวะที่ไม่ควรจะหลบได้ก็หลบได้งั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ โอเควนกลับมาครับเฮ้ยมีลำใกล้ตายด้วยครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม สาดมันเพื่อนโอเคเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งลำครับสำหรับทีมเรา เนี่ยไม่เดือดจริงๆด้วยนะเกมเมื่อกี้นี่คือเราเก็บแต้มได้รวดเร็วกว่าเยอะเลยฮะอันนี้เราน่าจะมี missile หลงเหลืออยู่เนาะไม่งั้นคือน่าจะ kill ลำเมื่อกี้ได้แล้วครับแต่ว่าไม่ได้เลย นี่ไงซู33ครับ สาดเข้าไปช่วยเพื่อนได้ assist อีกแล้วผมว่าเรากลับไป rearm ก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะต้อง dogfight ไม่มากกว่านี้มันอาวุธหลักก็จริงนะแต่มันก็หลักเกินใช้แต่ปืนกลอย่างเดียวปืนใหญ่อากาศอย่างเดียวมันก็จะเกินไปหรือเปล่า โอเค dodge หลบไม่ได้ครับสายเกินไปช้าไปนิดนึง ลงตรงนี้เลย แล้วก็ rearm ครับ แล้วก็ไปเก็บฮิวด้วยแต่ผมคิดว่านะเราลองเสี่ยงกันดูปะ ไม่ต้องไปเก็บฮิว <laughs> ไม่ต้องไปเก็บฮิวหรอกเพื่อนเขาสู้กันอยู่ เพื่อนเขาสู้กันอยู่เราจะมาอู้คนเดียวได้ยังไงนี่ครับ Fox 2ไปน่าจะเก็บได้นะลำนี้เรียบร้อยครับผม นี่เก็บได้ไม่ยากหรือเปล่าเก็บได้ไม่ยากหรือเปล่าอันนี้ให้เพื่อนไป แล้วก็อีกลำหนึ่งครับเป็นซู30สาดเข้าไปก่อนแล้วก็นี่เลยเขาก็ยังฆ่าเราไม่ได้อยู่ดีนะ missile เราหมดแล้วครับหมดทั้งตัวหมดตัวและใจ ขอลบก่อนโอเคได้อยู่ได้อยู่ afterburner เก็บ มีปืนเขาล็อกปืนมาหาเราเขาล็อกปืนมาหาเราเราเลื้อยหลบตาม terrain เลื้อย มียิงมา2นัดเลยกลัวไม่ตายเหรอพี่โอ้โห เรียบร้อยตัวแตกครับสกอร์ค่อนข้างสูสีนะตึงมืออยู่รอบนี้แต่เราก็ยังได้อยู่นะยังเป็น 1,500 ครับ แต้มเป็น 1,500 คิว 9 ตาย2แต่ตึงมือจริงตึงกว่าเกมที่แล้วเยอะเลยอ่ะเขาน่าจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเราอย่างเช่น เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าการอัปเกรดแต่เรายังไม่ได้อัปเกรดให้ตายล็อกมา Fox 2ต้องมาสักลำหนึ่งละโอ้ ยังไงอุยฉากนี้สวยอะเนี่ย <laughs> ถ้าสวยดีนี่แซง และเรียบร้อยครับจบไปด้วยชัยชนะของเรา 20-14 ครับผม อ่ะ MVP เรียบร้อยถึงแม้ว่าตอนท้ายเราจะไม่มีบทเลยนะครับแต่ก็ทำสกอร์ได้ค่อนข้างสวยงามอยู่เหรียญที่ผมเก็บได้ทั้งหมดครับก็จะเป็นประมาณนี้สกอร์รวมนะครับผมก็ยังเป็นที่1ของในทีมแล้วก็ทั้งเกมด้วยนั่นเองครับอันดับที่2เนี่ยก็จะเป็นมิลาด3นะได้คะแนนไป800แล้วก็ปิดท้ายด้วยซู33ของฝั่งข้าศึกครับได้มา705